ธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่แม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดอ่ะตามกันต่อเลยครับยกสามเดือดแล้ว
โอ้โหเดินเร็วกว่าเก่าแล้วนะครับเพชรนำชัยนะครับขยับเข้าไปนี่มีหมัดมีศอกนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในโอ้โดนล็อกเอาไว้นะครับเพชรเดชนี่ก็ไม่ยอมอาศัยจังหวะอาศัยหลักเหลี่ยมโอ้โหโดนศอกนะครับทัดมาลาเข้าไปแต่ว่ายังทนไหวนะครับแล้วก็เบียดตลอดเอามาดูกันที่วงในใครตีใครแล้วครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันอยู่ที่การยืนระยะนะครับใครจะยุบจะย่นก่อนกันเท่านั้นแหละครับมวยคู่นี้
อ่ะเน้นหนักที่ในเน้นหนักที่ศอกอ้าวแดงแดงสุราษฎร์น้ำเงินน้ำเงินศรีสะเกษโอ้ยัดยัดเข้าไปครับเอ้าโอ้โหงัดศอกมาน่ากลัวเลยนะครับเพชรนำชัยอ่าชนอยู่ที่นี่ครับเอ้ามาโอ้ฟันใกล้ๆน่ากลัวมากครับเพชรนำชัย
อ่ะแม่คุณหมอคุณหมอคู่แรกเย็บเสร็จยังครับโอ้โหตอนนี้ ดูครับมามาทุกทิศทุกทางเลยครับ โอ้โหดูครับ เอาแจ้งรางวัลก่อนดีกว่าครับจากแอนตาซินนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นเพื่อรักศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมครับจะมอบรางวัลเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทครับและแผลแตกครับมีสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันขอบคุณแอนตาซินพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับ
โอ้โหเรียกว่าศอกนี่สับได้ทุกรูปแบบนะครับมาทุกทิศทางจริงๆชนตลอด ตีนะครับแข้งซ้ายต้องสกัดเอาไว้ก่อนนะครับเพชรเดชแล้วก็ปล้ำในวงในนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีแล้วครับแต่ว่าโอ้เพชรน้ำชัยนี่ก็มีศอกเนี่ยเข้ามาช่วยแหละครับสร้างปัญหาให้กับเพชรเดชพอสมควรครับ
โอ้ยฟันฟันศอกน่ากลัวมากนะครับเพชรนำชัยอ่าติดตัวตั้งไว้อ่าแต่ว่าทั้งคู่ยังไม่มีใครเกิดบาดแผลแตกครับแต่ฟันนับกันไม่ถ้วนแล้วครับ
เดี๋ยวต้องดูครับโอ้โหเอาจับนายดูครับมาในใครจับได้เปรียบ โอ้โหมาทำเหมือนจะตีได้นะครับเพชรเดชแต่ว่าเพชรนำชัยบอกมาไม่ยีระไม่ยีระเอาวงในเสียบเข้าไปดูครับมาเข่าวงในใครดีกว่ากัน
โอ้โหวงในนี่จังหวะการไล่แขนครับแล้วแทงสู้กันนี่ไม่มีใครยอมใครจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่ต้นขาของเพชรเดชนี่เป็นจ้ำไปเลยนะครับโดนเตะเจาะยางเบียดเข้าไปเหมือนเดิมโอ้โหคุณแทงมาผมก็แทงไปเอาศอกงัดมาแล้วครับเพชรโอ้โห เอาเลยครับสถานการณ์นี่คู่ขี้จริงๆครับมวยคู่นี้
อ้าวไฟหาหรือโหดอีกไฟหนึ่งของวันนี้ครับอ่ายัดไปเพชรนำชัยมากัดฟันเดินเดินโดนก่อนนะครับแต่ว่านี่คนเหล็กอ้าวตีตี มาเพชรเพชรเดชตั้งไว้ตั้งไว้กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับหมดยกหมดยกที่สามครับพักความมันกันแป๊บเดียวครับคุณนะครับบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีและสมีวงกลมขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ขอขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่สี่นะครับโอ้โหถูกคู่เร้าใจจริงๆนะครับมวยวันนี้เบียดเข้าไปขยับเข้าไปมีหมัดมีศอกนำไปก่อนเพชรนำชัยไม่สนแล้วครับเพชรเดชนี่ก็มีโต้ตลอดนี่นะครับโอ้โหดูครับทั้งเข่าทั้งหมัดนะครับแล้วก็เริ่มจะปล้ำไหนตีกันตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
โอ้โหคู่นี้อ่ายกสี่แดงแฝดเทวดาจากสุราษฎร์ครับเพชรเดชโอสังประภัยน้ำเงินคนเหล็กศรีสะเกษครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนมาในตีตีโอ้โหคู่นี้ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ
โอ้โหอ้าวน่ะเหมือนจะเห็นเลือดเห็นเลือดแล้วเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ครับ ว่ายกสี่ผ่านไปหนึ่งนาทีสุดมันเลยครับอ้าวไม่สนคนเหล็กจากศรีสะเกษชนเข้าไปอืมได้ดูครับมาสุราษฎร์แฝดเทวดา
โอ้โหเรียกว่าออกอาวุธแลกกันนี่สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆอาวุธมวยนี่คล้ายกันนะครับแล้วก็แรงทุกลูกนะครับชิงกันเอาเบียดเข้าไปขยับเข้าไปเพชรเดชนี่ก็มีลูกแทงสกัดเอาไว้แต่ว่าเพชรนำชัยนี่ไม่สนยังชนตลอดมีหมัดต่อยท้องแล้วก็ศอกนะครับดูครับโดนล็อกเอาไว้เลยวงในนี่มาตีกันก่อนแล้วครับตอนนี้
เคยเห็นไหมครับมวยมันแบบนี้เคยเห็นไหมครับโอ้โหสุดๆเลยครับอ่ะเดินต่อเพชรนำชัยอ่ะชนอย่างเดียวอ่ะตีคืนไปครับเพชรเดชมายัดไปเอามามามาโดดยัดไปยัดมายัดไปโอ้โหคู่นี้ตีกันไม่หยุดตีกันตับไตไส้พุงนี่เคลื่อนที่แล้วครับ
โอ้โหเกมการชกนี่เบียดกันจริงๆนะครับทั้งนอกทั้งในสาดอาวุธใส่กันนี่ไม่ไม่มีใครยอมใครเอามาดูในพอเข้าเชือกตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
นี่ครับมวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์ครับรายการ muaythai ที่คุณไม่ดูไม่ได้เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มโอ้โหนี่ครับ เพชรเดชกับเพชรนำชัยโอ้โหคู่แรกคู่แรกว่าเดือดแล้วคู่นี้มาดีกี่ความเดือด
เรียกว่าชนเข้าไปอย่างเดียวนะครับเพชรเดชนี่ก็มีออกแข้งแทงเข่าโต้คืนสวยๆเหมือนกันลูกขยันนะครับจะใช้ลูกขยันนะครับเพชรนำชัยนี่เบียดชนอย่างเดียวต่อยหมัดสาดแข้งปล้ำในตีเข่าเพชรเดชนี่อาศัยหลักเหลี่ยมสายยาวๆนะครับตีหน้านี่คอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีลูกแทงขวาสวยๆวงในนี่โอ้โหคู่ขี้สูสีจริงๆนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันละครับ
อ่ะลุ้นกันครับว่าคู่นี้ท่านใดจะเสียตังค์ครับเสียตังค์คู่ดุเดือดครับคู่แรกสจเปียกสจโต้งโดนไปแล้วครับโอ้โหมันจริงๆหมดยก
สั่งมาหรือเปล่าครับ
อ่ะตามกันต่อนะครับสามนาทีสุดท้ายครับคู่นรกแตกครับคู่ที่สองครับเพชรเดชวอสังประภัยกับเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนครับตามกันต่อยังน่าสนใจนะครับว่าคู่นี้ใครจะได้รับการชูมือแข้งขวาไปเอ้าซ้ายคืน
โอ้โหนี่ครับ ว่ายกห้า สตาฟทีมงานมุมแดงบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วไม่ต้องเข้าแล้วครับโอ้โหเพชรนำชัยฝ่ายน้ำเงินมาทีมงานก็บอกไม่ต้องเข้าเหมือนกันเอาตอนนี้วัดใจแล้วครับพี่อาลี
เอาละครับดูว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะทีมงานนักมวยเองก็ออกมาเต้นดูเชิงกรรมการธงชัยธงเสวกนะครับต้องเรียกทั้งคู่มานะครับบอกเอากันอีกหน่อยนะครับเวลา เพชรเดชวอสังประภัยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเร้าใจเลยนะครับมวยคู่นี้โอ้โหเรียกว่าเร้าใจจริงๆแล้วก็จะมีเงินรางวัลอัดฉีดนะครับเรียกว่าเงินพิเศษนะครับเงินดูเดือด